สวัสดีครับ และขอต้อนรับสู่ fitness center สำหรับจิตวิญญาณของคุณ เราหลายคนให้ความสำคัญกับการออกกำลังกายทางกายภาพ เราเข้ายิม เล่นโยคะ วิ่ง เพื่อสร้างกล้ามเนื้อให้แข็งแรง เราใส่ใจกับอาหารที่เรากิน เพื่อให้ร่างกายได้รับสารอาหารที่ดีที่สุด ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งที่ยอดเยี่ยมครับ แต่มีกล้ามเนื้อมัดหนึ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิต ซึ่งเป็นรากฐานของความสุข ความสำเร็จ และความสงบภายในทั้งหมด แต่เรากลับละเลยและไม่เคยฝึกฝนมันอย่างจริงจังเลย กล้ามเนื้อมัดนั้นคือ กล้ามเนื้อแห่งปัจจุบันขณะ The Presence Muscle ใช่ครับ พลังในการอยู่กับปัจจุบันขณะ มันเป็นเหมือนกล้ามเนื้อ ยิ่งคุณฝึกมันมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งแข็งแกร่ง เฉียบคม และทรงพลังมากขึ้นเท่านั้น แต่ยิ่งคุณละเลยมัน ปล่อยให้มันถูกใช้งานโดยอัตโนมัติ มันก็จะยิ่งอ่อนแอและฝ่อลีบลงไปเรื่อยๆ วันนี้เราจะมาเข้าโปรแกรมฝึกกล้ามเนื้อมัดนี้กันอย่างจริงจังครับ เราจะมาเรียนรู้ว่าอะไรคืออาหารขยะที่ทำลายมัน และเราจะมาฝึก 5 ท่าออกกำลังกายขั้นสูง ที่จะเปลี่ยนจิตใจที่เคยฟุ้งซ่านและอ่อนแอของคุณ ให้กลายเป็นจิตใจที่ทรงพลัง และหยั่งรากลึกอยู่ในปัจจุบันขณะได้อย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนครับ
รู้จักศัตรู 3 อาหารขยะที่ทำลายพลังปัจจุบันขณะ ก่อนที่เราจะเริ่มสร้างความแข็งแกร่ง เราต้องหยุดทำในสิ่งที่บ่อนทำลายมันก่อนครับ นี่คือ 3 อาหารขยะทางความคิด ที่เราบริโภคเข้าไปทุกวันโดยไม่รู้ตัว ซึ่งทำลายกล้ามเนื้อแห่งปัจจุบันขณะของเราโดยตรง 1. การเคี้ยวเอื้องอดีต Ruminate on the past นี่คือการเสพติดเรื่องราวที่จบไปแล้ว การนำความผิดพลาด ความเสียใจ หรือบทสนทนาเก่าๆ กลับมาฉายซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหัว ทุกครั้งที่เราทำเช่นนี้ เรากำลังดึงพลังงานทั้งหมดจากปัจจุบัน กลับไปหล่อเลี้ยงอดีตที่ไม่มีอยู่จริง กล้ามเนื้อแห่งปัจจุบันขณะจึงขาดสารอาหารและอ่อนแรงลง 2. การฉายภาพอนาคต projecting into the future นี่คือการใช้ชีวิตอยู่ในโลกของถ้าหากว่า เราใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการวางแผน การคาดการณ์และการวิตกกังวลถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง แม้การวางแผนจะเป็นสิ่งจำเป็น แต่การอาศัยอยู่ในอนาคตทางความคิดตลอดเวลาทำให้เราพลาดชีวิตที่กำลังเกิดขึ้นจริง ๆ ในวินาทีนี้ มันคือการวิ่งบนลู่วิ่งที่ไม่เคยไปไหนทำให้กล้ามเนื้อปัจจุบันขณะเหนื่อยล้าและหมดแรง 3. การเสพติดสิ่งเร้าดิจิทัล Digital Stimulus Addiction นี่คือศัตรูตัวฉกาจที่สุดในยุคของเราครับ การไถหน้าจอไม่รู้จบ การเช็คแจ้งเตือนทุกๆ 5 นาที พฤติกรรมเหล่านี้กำลังฝึกสมองของเราให้มีสมาธิที่สั้นลง Short Attention Span และโหยหาสิ่งกระตุ้นใหม่ๆ อยู่ตลอดเวลา มันกำลังสร้างสมองที่ต่อต้านความสงบและความนิ่ง ทำให้การกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะที่เรียบง่าย กลายเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ และทำได้ยากอย่างยิ่ง สาเหตุหลักที่ผมเน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษ เพราะมันสำคัญจริง ๆ ครับ และลึกซึ้งสำหรับคำว่า ปัจจุบันขณะนี้ ผมอยากจะชวนมาทำโปรแกรมฝึก 5 แบบฝึกหัดขั้นสูงสำหรับกล้ามเนื้อแห่งปัจจุบันขณะกันครับ เอาละครับ เมื่อเรารู้จักศัตรูแล้ว ตอนนี้ก็ถึงเวลาเข้ายิมกัน นี่คือ 5 แบบฝึกหัดที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ทันที แบบฝึกหัดที่ 1 การยึดเหนี่ยวด้วยสมอประสาทสัมผัส Sensory Anchoring เราทุกคนรู้จักการใช้ลมหายใจเป็นสมอ แต่วันนี้เราจะไปให้ไกลกว่านั้นครับ สมอที่แท้จริงคือ ประสาทสัมผัสทั้ง 5 ของคุณ วิธีการ ในระหว่างวันให้ลองหยุดแล้วเลือกสมอหนึ่งอย่าง อาจเป็นความรู้สึกของฝ่าเท้าที่สัมผัสพื้น เสียงของเครื่องปรับอากาศที่ดังอยู่เบาๆ หรือภาพของแสงแดดที่ตกกระทบบนผนัง จากนั้นให้คุณนำความใส่ใจทั้งหมดไปพักอยู่กับสมอนั้นสัก 30 วินาที ดื่มด่ำกับรายละเอียดของมัน เทคนิคนี้จะดึงคุณกลับมาจากโลกความคิด มาสู่โลกแห่งความเป็นจริงได้ในทันที แบบฝึกหัดที่ 2 การภาวนาแบบเปิดกว้าง Open Awareness Meditation นี่คือการฝึกสำหรับผู้ที่คุ้นเคยกับการทำสมาธิแบบเพ่งแล้ว แทนที่จะเพ่งสมาธิไปที่จุดใดจุดหนึ่ง การภาวนาแบบเปิดกว้าง คือการเปิดการรับรู้ของคุณออก 360 องศา วิธีการ นั่งในท่าที่สบาย แล้วอนุญาตให้ทุกสิ่งทุกอย่างปรากฏขึ้นในพื้นที่แห่งการรับรู้ของคุณ โดยไม่ตัดสิน ไม่ยึดเกาะ และไม่ผลักไส ได้ยินเสียงรถก็แค่รับรู้ มีความคิดผุดขึ้นมา ก็แค่รับรู้ รู้สึกคันที่จมูก ก็แค่รับรู้ คุณกำลังฝึกที่จะเป็นพื้นที่ว่าง หรือท้องฟ้าที่โอบรับทุกปรากฏการณ์ก้อนเมฆที่ผ่านเข้ามา นี่คือการฝึกสติในระดับที่ลึกซึ้งและเป็นอิสระอย่างยิ่ง แบบฝึกหัดที่ 3 การทำกิจวัตรศักดิ์สิทธิ์ Sacred Routine Practice เราจะเปลี่ยนกิจกรรมที่แสนธรรมดา ให้กลายเป็นการฝึกสมาธิที่เข้มข้นที่สุดครับ วิธีการ ให้คุณเลือกหนึ่งกิจกรรมที่คุณทำทุกวัน เช่น การแปรงฟัน การชงกาแฟ หรือการอาบน้ำ จากนั้นให้คุณทำกิจกรรมนั้นด้วยความใส่ใจ 100%รู้สึกถึงสัมผัสของแปรงสีฟัน กลิ่นของยาสีฟัน เสียงของน้ำ ทำมันอย่างช้าๆ ประณีต ราวกับว่ามันเป็นสิ่งเดียวในโลกที่คุณต้องทำในขณะนั้น การทำเช่นนี้ทุกวัน จะเป็นการสร้างร่องทางระบบประสาทใหม่ ที่ทำให้การอยู่กับปัจจุบันเป็นเรื่องที่ง่ายขึ้นอย่างยิ่ง แบบฝึกหัดที่ 4 การฟังอย่างลึกซึ้ง Deep Listening กล้ามเนื้อปัจจุบันขณะจะแข็งแรงที่สุดเมื่อถูกใช้งานท่ามกลางผู้คนครับ วิธีการ ครั้งต่อไปที่คุณสนทนากับใครสักคน ลองตั้งใจที่จะฟังอย่างแท้จริง ไม่ใช่แค่ฟังเพื่อรอจังหวะที่จะพูด แต่ฟังเพื่อที่จะเข้าใจ ฟังเสียงของเขา ฟังความเงียบระหว่างคำพูด สังเกตแววตาและพลังงานของเขา มอบของขวัญแห่งการปรากฏอยู่ The Gift of Presence ของคุณให้เขา 100%คุณจะพบว่าคุณภาพของความสัมพันธ์จะเปลี่ยนไป และสติของคุณจะเฉียบคมขึ้นอย่างน่าทึ่งครับ แบบฝึกหัดที่ 5 การโอบกอดช่องว่าง Embracing the Gaps นี่คือแบบฝึกหัดที่ละเอียดอ่อนที่สุดครับ คือการฝึกมองเห็นปัจจุบันขณะในที่ที่คนส่วนใหญ่มองข้าม วิธีการ ให้คุณเริ่มสังเกตช่องว่างเล็กๆ ที่เกิดขึ้นในระหว่างวัน เช่น ช่วงเวลาสั้นๆ หลังจากที่คุณวางหูโทรศัพท์ ช่วงเวลาที่รอลิฟต์ หรือความเงียบ 2-3 วินาทีหลังจากเพลงจบ แทนที่จะรีบหยิบมือถือขึ้นมาเติมเต็มช่องว่างนั้น ให้คุณลองพักอยู่ในความว่างนั้น หายใจและดื่มด่ำกับมัน ช่องว่างเหล่านี้คือประตูมิติที่ซ่อนอยู่ ที่จะนำคุณกลับสู่ปัจจุบันขณะได้เสมอ การใช้ชีวิตแบบปัจจุบันขณะนำ Presence First Life การฝึกฝนทั้ง 5 แบบฝึกหัดนี้ ไม่ใช่การเพิ่มภาระให้กับชีวิตของคุณนะครับ แต่เป็นการเปลี่ยนคุณภาพของชีวิตที่คุณมีอยู่แล้ว เป้าหมายสูงสุดไม่ใช่การอยู่กับปัจจุบันได้100%ตลอด 24 ชั่วโมง นั่นเป็นไปไม่ได้สำหรับมนุษย์ แต่เป้าหมายคือการทำให้ปัจจุบันขณะกลายเป็นสถานีหลักหรือ home base ของคุณ เป็นที่ที่คุณจะกลับมาพักพิงเสมอ ไม่ว่าพายุความคิดและอารมณ์จะพัดพาคุณไปไกลแค่ไหนก็ตาม เมื่อกล้ามเนื้อแห่งปัจจุบันขณะของคุณแข็งแรงขึ้น คุณจะพบว่าความเครียดลดลง สัญชาตญาณเฉียบคมขึ้น ความสุขเกิดขึ้นได้ง่ายขึ้น เพราะคุณได้กลับมาใช้ชีวิตจริง ๆ ไม่ใช่แค่คิดถึงชีวิตอีกต่อไป ผมขอท้าให้คุณลองเลือกแบบฝึกหัดเพียงหนึ่งข้อจาก 5 ข้อนี้ แล้วตั้งใจฝึกฝนมันอย่างจริงจังในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ แค่ข้อเดียวเท่านั้นครับ จากนั้นกลับมาแบ่งปันในคอมเมนต์หน่อย ว่าคุณเลือกข้อไหน และประสบการณ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง การแบ่งปันของคุณจะเป็นเหมือนการเข้ายิมร่วมกันของชุมชนของเราครับ ถ้าคุณพร้อมที่จะสร้างความแข็งแกร่งที่แท้จริงจากภายใน อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจ กดแชร์เพื่อแบ่งปันโปรแกรมฝึกนี้ให้เพื่อนๆ และกด subscribe พร้อมเปิดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลาสฝึกอบรมทางจิตวิญญาณในครั้งต่อไป ขอบคุณที่มาร่วมฝึกในวันนี้ ขอให้กล้ามเนื้อแห่งปัจจุบันขณะของคุณ แข็งแรงขึ้นในทุกๆวัน สวัสดีครับ